ครับสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม Tat C T เก้าเก้าเก้า กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยที่หายหน้าหายตากันไปนานพอสมควร เอาเป็นว่าช่วงนี้ผมจะเริ่มกลับมาทยอยลงคลิปแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Brawlhalla นะครับผมหรือเกมบอลเอาเป็นว่าเราเริ่มเกมเลยดีกว่า อ้าวผมกดผิด Play Online เราจะเล่นเป็นในโหมดหนึ่งหนึ่ง ถ้าผมชนะตั้งแต่ตาแรกผมก็จะจบคลิปตั้งแต่ตาแรกไปเลย เพราะว่าถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆผมอาจจะมีโอกาสแพ้สูงมาก โอเค ปึ๊บผมเลือกตัวก่อนแล้วกัน พร้อม สีส้ม let's go อ๋ออีกเรื่องนึงนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเกมนี้เคยเป็นเกมบน พี ซี มาก่อนนะครับ แล้วเพิ่งเอามาลงมือถือได้น่าจะประมาณสองปีแล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้ อ่าให้ตายเถอะดูเหมือนเขาจะ เอ เอฟ เค หรือเปล่าไม่น่าจะใช่ เราห้ามตาย เรามีโอกาสแค่สามครั้งแล้วตัวเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้คือการเล่นเกมพื้นฐานอ่าไม่ใช่ดิกดเล่นเกม และกฎนี้ก็ง่ายมากเราแค่ต้องฆ่าศัตรูไม่เรียกฆ่าไม่ได้ต้องเรียกว่าผลักศัตรูออกไปจาก ที่ยืนของเราเห็นไหมเราจะหลุดออกไปเรื่อยๆ โอเคผมขอตั้งใจเล่นก่อนแล้วกัน เริ่ม โอเคผมจะเสียตัวแรกไปเลยหรือเปล่าเอ่ย ไม่ เขาประมาทผมเกินไปแล้ว เราแค่ห้ามตกนะ โอเคเราจะตายแล้ว ถ้าเลือดเราสีแดงหรือสีอ่อนลงเรื่อยๆเราจะมีโอกาสที่เราจะ หลุดออกไปเรื่อยๆนะ เราจะโดนตีไกลขึ้นเรื่อยๆ โอเคเขาตกไปเรียบร้อย เขาประมาทผมเกินไป เกมนี้ห้ามประมาทและเกมนี้ค่อนข้างที่จะหัวร้อน อ้าวไม่ไม่เกมนี้ไม่หัวร้อนเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย สำหรับใครที่อยากได้เกมเบาสมองผ่อนคลายผ่อนคลายผมขอแนะนำให้มาเล่นเกมนี้เลย ผ่อนคลายมากๆ ปึ๊บปึ๊บ เกมนี้มีคอมโบของมันนะครับผม ส่วนมากเขาจะใช้คอมโบเล่นกันแต่ผมไม่ผมก็พอรู้เป็นพื้นฐานมั่งแต่ผมจะใช้ดวงซะมากกว่า ปึ๊บ งัดงัดหน้ายิงยิงไม่โดน ถ้าเราชนะตั้งแต่ตาแรกเราก็จะหยุดคลิปตั้งแต่ตาแรกไปเลย เพราะตอนนี้พื้นที่ผมก็ใกล้เต็มแล้วด้วย ปึ๊บ โอเคโดน เขาจะล่วงหรือเปล่า เขาก็ล่วงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือตัวสุดท้ายของเขา โอกาสสุดท้ายแล้วนะ เขาคิดว่าผมจะล่วงแต่ก็ไม่ เขาจะวิ่งมาดักผม โอเค ถ้าผมพูดอะไรแปลกๆไปก็ต้องขอโทษด้วย เพราะนี่เป็นเพิ่งเริ่มมาอัดคลิปแรกเลย ปึ๊บ โอเค ฉลามตัวสุดท้ายของผมแล้ว ตัวฉลามค่อนข้างที่จะโกงพอตัวเลย นิดนึงนะ ถ้าเรื่องความอึดแล้วก็ให้ฉลามเลย เราก็แค่สไลด์ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้สไลด์อย่างเดียวเลย เขาก็จะกลับมาติดกับเราเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เขาจะวิ่งมาใส่เราเรื่อย ปั๊บ เราก็แค่เนี่ย คอมโบอยู่เรื่อยๆอย่างนี้เนี่ย ปึ๊บ เห็นไหม เราสไลด์อยู่อย่างนี้เนี่ย นะ เนี่ยเราสไลด์อยู่แค่นี้เนี่ย สอง skill เลย โอเค เห็นไหม เราโดนละ โอเค เราหลบได้ อืม หลบระเบิดได้ พอใจแล้ว ดูเหมือนเขาจะหลุด หลุดออกจากนอกโลกไปแล้ว โอเค จบเกมได้ด้วยดี ตั้งแต่ตาแรก คลิปจะได้ไม่ต้องยืดยาว <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม อ้อ อีกหนึ่งอย่างสำหรับใครที่ผม อ่ะ <laughs> สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ชื่อเกมไว้ใต้คอมเมนต์ได้ หรือ แล้วก็ อ่า <laughs> แป๊บนึงนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ก็ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ชื่อเกมไว้ใต้ ล่างคอมเมนต์ โอ้ยอะไรเนี่ย ลิ้นผมพันกันไปหมดแล้ว เอาใหม่ อืม ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถทิ้งชื่อเกมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ พื้นที่ผมใกล้เต็ม ถ้าผมอัปเกรดมาเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าคลิปหน้าผมจะทำคลิปที่ยาวขึ้น สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอโทษที่พูดวนไปวนมา บ๊ายบาย บายบาย ไปแล้วจริงๆละ บาย